IPL ค่ะ หรือ Intense Pulse Light เป็นการให้แสงความเข้มข้นสูง ฉายลงไปบริเวณเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างค่ะ เทคโนโลยี IPL ค่อนข้างใหม่เลยล่ะค่ะ สำหรับการรักษาโรคในตา IPL จะช่วยอะไรเราได้บ้าง IPL จะช่วยในการลดการอักเสบบริเวณเปลือกตาค่ะ ไปละลายตัวไขมันในต่อมไขมันเปลือกตา และไปกระตุ้นการทำงานโดยตรงของตัวต่อมไขมันเปลือกตา นอกจากนี้ยังมีข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือการทำลายที่ตัวไรขนตาและไข่ของไรขนตาด้วยค่ะ การทำ IPL ใช้เวลาไม่นานค่ะ เริ่มต้นด้วยจากการทำความสะอาดใบหน้าก่อน หลังจากนั้นจะมีการหยอดยาชา แล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันดวงตา เพื่อไม่ให้แสงเข้าไปสู่ดวงตาโดยตรงนะคะ หลังจากนั้นจะมีการใช้เจลเย็นค่ะ บริเวณดวงตาเพื่อลดความร้อนจาก IPL การยิง IPL จะเริ่มต้นบริเวณเปลือกตาล่างก่อน แล้วก็จะมาไล่ยิงบริเวณเปลือกตาบน ในแต่ละครั้งที่ยิง คนไข้จะรู้สึกถึงความอุ่น หรือรู้สึกแปลบๆที่ผิวหนังได้เป็นเรื่องปกติค่ะ หลังจากการยิง IPL เสร็จแล้ว ก็จะมีการรีดระบายไขมันเปลือกตาและการทำความสะอาดซ้ำค่ะ การดูแลหลังจากการยิง IPL แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง เป็นเวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ร่วมกับการใช้ครีมกันแดดบริเวณที่ยิง IPL เป็นเวลา หนึ่ง อาทิตย์ด้วยค่ะ